จะนำรายงาน ที่ท่านมาเป็นเกียรตินะครับกับชาวตำบลป่างิ้วนะครับ วันนี้ทางสสสหรือว่า
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ
ในเรื่องของ การปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษา
สิบสอง หมู่บ้าน ท่านนายกอบต นายกอบตเนาะและกำนันประธานสภาทั้งหลาย
ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขา ปะทังสมา ธิ
กำนันตำบลป่างิ้วทำหน้าที่ผู้แทนจากเครือข่าย องค์กรต้นแบบ ปลอดเหล้าและ งานบุญประเพณีปลอดเหล้า ขึ้นในพื้นที่ ดื่มสุราแห่งชาติ
กับเบียดเบียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาเป็นลำดับต่อไป
ขอให้เจ้าอยู่หัว ด้วยความดีที่ได้ปฏิญาณตนด้วยความดีที่ได้ปฏิญาณตนบวชใจงดเหล้าเข้า
ปะพาตังตุวันติตังสุขังสุมโหโตจตุ สังฆัง
นายอำเภอศรีสัชนาลัยที่มาร่วมเป็น
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน